อาณาจักร หนึ่งร้อย ล้าน มิกค์ ทองระย้า ซุ่มทำสิ่งนี้รวยอื้อ ขึ้นแท่นว่าเศรษฐี ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ของวงการบันเทิงแล้วสำหรับพระเอกคนดังมิกค์ ทองระย้า โดยล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้ออกมาอัปเดตหลังจากกว้านซื้อที่ดินพร้อมทำอาณาจักร หนึ่งร้อย ล้านแล้ว โดยหนุ่มมิกเผยว่ายังไม่ถึง หนึ่งร้อย แต่ขนหน้าแข้งร่วงไปเยอะแล้ว ในสายตาผมเสร็จไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ได้ชื่อว่ามิกเมาน์เทนที่ใช้ชื่ออยู่นี้เพราะเราคุยกันในวงการเพื่อนๆ และได้ชื่อนี้มา ตอนนี้ถมเต็มพื้นที่สี่ไร่แล้ว ตอนนี้มีสวนปลูกผัก ตอนนี้กำลังทำห้องรับแขกเริ่มต้นอยู่ เราตั้งใจว่าอนาคตอยากให้เป็นบ้านด้วย เราก็ค่อยๆทำไป ถ้าเป็นไปได้ปีหน้าอยากให้มีคาเฟ่ตรงสนามหญ้า ค่าที่สิบกว่าล้านแล้ว ค่าถมอีก เราโดนเป็นพันล้านแล้ว แต่เราอยากทำทีเดียว หากมันครึ่งๆกลางๆอนาคตอาจจะแก้ไขยาก ตอนนี้เราก็รับงานแบบเต็มที่